สวัสดีครับวันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะครับเราจะมาดูว่าบ้านทิศไหนเข้ากับยุค 9 นะครับฉบับเต็มนะครับก็จะดูทั้งฮวงจุ้ย64ข่วยแล้วก็ดาวเหินนะครับแล้วก็มีตรวจดวงชะตาพร้อมฤกษ์ยามด้วยนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือ ยุค 9 นะครับถ้า64ข่วยเนี่ยก็จะมีอยู่รอบๆ360 องศาเลยนะครับก็เรียกว่าทั้งเคียงตัวลี้จิ้งสูงค่ำกึ่งคุงเนี่ยจะมีขี9นะครับที่อยู่ข้างบน แล้วพลังหรือพลังนะครับแล้วก็ยุคที่อยู่ข้างล่างนะครับ เข้ากับถ้าเป็น1นะฮะก็คือ91 19เนี่ยก็คือภาคี10โชคลาภนะครับ เป็น4ก็49ก็เหอถูนะครับเข้าแล้วก็6ก็คือ69ก็15ภาคี โชคลาภเหมือนกันนะครับภาคี15แล้วก็9ก็เข้ากับยุคนะครับเข้ากับยุค เจริญไปด้วยกันอันนี้เป็นเคียงนะครับตั้งแต่180ถึง135เห็นไหมฮะ94 38 27 61 94อยู่ทางซ้ายนะครับ61อยู่ทางขวานะครับ มาดูตัวนะฮะตัวก็คือ90ถึง135องศาเห็นไหมฮะจากซ้ายมือ94นี่ก็คือ เข้ากับยุค9นะครับอยู่ทางซ้ายมือ61อยู่ทางขวานะครับ ที่ขี่ส่วนข้างล่างก็61อยู่ทางซ้าย94อยู่ทางขวาก็เรียกว่าอันนี้จะอยู่ทางขอบของขวยนะครับ อันนี้ลี้นะครับลี้ก็คือตั้งแต่45ถึง90องศาเห็นไหมฮะ94 38 27 61เคียงตัวลี้จิ้งสูงข้ามกึ่งคงนะ94อยู่ทางซ้าย61อยู่ทางขวาส่วนข้างล่างนะครับยุค1649อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับโอกาสที่จะอยู่ตรงกลางก็มีที่เป็นยุคนะครับที่เข้ากันอันนี้ จิ้งนะครับ0ถึง45องศานะครับก็คือเห็นไหม94ที่เป็นขี่อยู่ทางซ้าย61อยู่ทางขวาส่วนข้างล่างนะครับที่เป็นยุคก็คืออยู่ตรงกลางนะครับ6194เห็นไหมฮะ ก็จะอยู่ตรงกลางเรียกว่า มีโอกาสที่จะเข้ากับยุคได้ ยุค9ได้นะครับอันนี้สูงนะครับ180ถึง225นะครับ เรียงจาก94 38 27 61จากขวามาซ้ายแล้วนะครับสลับกันนะฮะ1649ก็อยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ ค่ำนะครับก็225ถึง270นะครับ สูงค่ำนะครับ94 38 27 61 94อยู่ทางขวา61อยู่ทางซ้ายที่เป็นขี่ส่วน1649ที่เป็นยุคก็อยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ ส่วนกึ่งนะฮะ270ถึง315เนี่ยขี่16อยู่ทางซ้ายนะครับ49อยู่ทางขวานะครับส่วนที่ยุคนะครับ61อยู่ทางซ้าย94อยู่ตรงทางขวานะฮะตรงกลางไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยู่โซนนี้ก็ต้อง อยู่ซ้ายกับขวานะครับ คุงนะครับก็คือ315ถึง0องศานะครับเห็นไหมฮะ94อยู่ทางขวา16อยู่ทางซ้ายนะครับแล้วก็16ที่เป็นยุคก็อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ทางเดียวกันเลยนะครับ49ก็อยู่ตรงที่เดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะบอกว่ามีหลายทิศหลายตำแหน่งที่เข้ากับยุค9นะครับขอให้เจอ1469นะครับ คราวนี้มาดูนะครับเราก็จะของดาวเหินนะครับยุค9เราก็จะเหินดาว ว่าดาว9ที่เป็นดาวโชคลาภเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับของบ้านไล่ตั้งแต่ประตูเข้าบ้านมาเลยนะครับต้องวางอยู่ตรงนี้นะครับประตูออกหลังบ้านต้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในห้องนะฮะ ห้องนอนนะครับก็คือหัวเตียงอยู่ตรงนี้นะครับหน้าต่างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เตาไฟนะครับเตาไฟต้องวางอยู่ตรงนี้ทางดาว9นะครับ ที่เป็นเจริญรุ่งเรืองนะครับดาว9กระทั่งโต๊ะทำงานด้วยเหมือนกันนะครับก็คือต้องวางให้ได้นะครับถ้าประตูไม่ได้ก็มีหน้าต่างนะครับก็ทำหน้าต่างนะครับถ้าหน้าต่างไม่มีก็ เปิดพัดลมทำพัดลมเป่าเข้ามานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้ได้ทั้ง64ขวยแล้วก็ได้ทั้งดาวเหินด้วยนะครับก็จะได้2วิชาด้วยกันเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้น บ้านกับซินแสนนท์ก็เรียกว่าได้ทั้ง2อย่างนะครับ แล้วก็จะมี หลายๆอย่างด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุถึงตรงนี้นะครับ นะฮะห้องนอนหน้าต่างประตูเตาเตียงโต๊ะทำงานนะครับ ก็ควรจะอยู่ตรงไหนนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องชัยภูมินะครับเสร็จแล้วก็ต้องมีตรวจดวงด้วยนะครับว่าดวงเป็นดิถีแข็งอ่อนหรือว่าแข็งตามกระแสแท้หรือเทียมแล้วก็อ่อนตามกระแสแท้หรือเทียมนะครับ ว่าเราจะเสริมตรงไหนนะครับถ้าเป็นดิถีแข็งแรงก็ต้องถ่ายเทก็ใช้เสียเจี๊ยนะครับหรือว่าใช้กับที่เป็นใช้นะครับอย่าใช้เพียงใช้มา ระบายออกไปนะครับแล้วมันก็ใช้กัวสัวมาพิฆาตนะครับแต่ต้องไม่มีอิงนะครับแต่ถ้าเป็นดิถีอ่อนก็ต้องใช้ อิงเสริมนะครับ หรือไม่ก็ใช้เก็บใช้ปีเกยมาเสริมนะครับเราต้องตรวจดวงให้ขาดนะครับ ครับอย่างนี้สมมติว่าตัวอย่างเป็นดิถีดินนะครับถ้าเป็นดิถี แข็งแรงนะครับก็ต้องถ่ายใช้ทองมาถ่ายเทนะครับแล้วก็ให้ดินไปพิฆาตน้ำนะครับแล้วก็ให้ไม้มาพิฆาตดินนะครับธาตุที่ใช้ก็คือธาตุทองน้ำไม้นะครับธาตุทองก็ต้องหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกนะครับธาตุน้ำก็ต้องทิศเหนือนะครับธาตุไม้ก็เป็นทิศตะวันออกนะครับว่าเจ้าของดวงเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นธาตุดินอ่อนแอหรือว่าแข็งตามกระแสแท้หรือเทียมนะครับก็ต้องเสริมดวงนะครับก็คือใช้อิ่งนะครับใช้ธาตุไฟเสริมดินแล้วก็ใช้ธาตุดินเสริมตัวเองนะครับถ้ามีอิ่งที่ราศีบนเป็นธาตุไฟนะครับก็สามารถใช้ธาตุไม้ ที่เป็นกัวสัวมาเสริมได้นะครับก็คือให้ไม้ไปเสริมไฟไฟไปเสริมดินดินไปเสริมทองนะครับ ธาตุไม้ก็หันหัวนอนไปทางทิศตะวันออกธาตุไฟก็เป็นทิศใต้นะครับส่วนธาตุดินก็เป็นทิศเฉียงนะครับก็ใช้ดวงประกอบด้วยนะครับว่า หลังจาก ทำแล้วนี่ครับควรจะหันหัวนอนไปทางทิศไหนนะครับแล้วก็ชัยภูมิในห้องเนี่ยเหมาะสมไหมนะครับชนห้องน้ำชนครัวไหมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องตรวจดวงก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมีฤกษ์ยามนะครับการ ขยับเตียงเนี่ยซึ่งเป็นของใหญ่หรือว่าทำอะไรเนี่ยควรจะมีฤกษ์ยามอย่างนี้นะฮะ ครับเกิดปี 1971 นะครับเป็นขวย7กับ7นะครับก็อันนี้จะไม่เข้ากับยุค9นะครับแต่ว่า หลังอิง18นะครับ18 1ที่เป็นขี่เนี่ยเข้ากับยุค9นะครับส่วน8ก็มาเข้ากับ7ที่ยุคข้างล่างอีกทีนึงนะครับเรียกว่าบ้านเข้ากับคนที่ยุคนะครับส่วน1เนี่ยก็จะเข้ากับยุค9นะครับ ทีนี้ฤกษ์นะดูฤกษ์พลังเป็น1ของวันที่22ตุลาคมนะครับ ปีนี้เลยนะครับเวลา9โมงถึง11โมงนะครับ ก็จะเป็น2 2 2ทั้งหมดเลยนะครับ7ที่เป็น ปีเกิดนะครับเข้ากับ2ก็คือเหอถูกันเป็นไฟนะครับ2 7 2 7 2 7 2 7นะครับทั้งปีเดือนวันยามเลยนะครับส่วน8ก็จะเข้ากับ2ก็คือ2กับ8เป็น10นะครับเป็นภาคี10โชคลาภนะครับ2 8 2 8 2 8 2 8เรียกว่า ปีเดือนวันยามเข้ากันได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีมากๆนะครับฤกษ์นี้นะครับเข้ากับเจ้าพิธีกับหลังนี้นะครับแต่เข้ากับคนอื่นหรือเปล่าต้องตรวจดูอีกทีหนึ่งครับ ก็ถือว่าเกือบจะครบทั้งหมดนะครับขาดอีกเล็กน้อยนะครับก็ เรื่อง ของนับกานะครับก็ เรียกว่าดูฮวงจุ้ยนะครับ ก็ต้องได้ทั้ง64ข่วยแล้วก็ดาวเหินของยุค9เลยนะครับแล้วก็ตรวจดวงชะตานะครับว่า ควรจะหันหัวนอนไปทางไหนนะครับแล้วก็ควรจะใช้ฤกษ์ยามในการจัดนะครับ ต้องเรียกว่าทั้งดวงฮวงจุ้ยฤกษ์ยามนะครับก็ตรวจกับซินแสนนท์ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็น ที่เข้าใจของทุกคนที่สงสัยนะครับว่าเอ๊ะอะไรคืออะไรเข้ากับบ้านได้ไหมทิศเนี้ยทิศของเราเข้ากันได้ไหมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าสนใจติดต่อดูฮวงจุ้ยหรือดูดวงฤกษ์ยามก็ติดต่อตามเบอร์ที่ทางบนเลยนะครับก็0853963636ก็เป็นทั้งไลน์แล้วก็ ทั้งเบอร์โทรนะครับก็ แอดไลน์ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ